CI คู่กับฝาแฝดเอกสารอะไรจ๊ะ PL คือ Packing List เป็นบัญชีหีบห่อ นะว่าสินค้าเป็นอะไรหีบห่อคือจำนวนน้ำหนักเท่าไหร่ เพื่ออะไรจ๊ะ Packing List ใครเป็นคนออกคะ คู่กับ CI ผู้ขายออกมาเพื่ออะไรคะ PL ออกมาเพื่อ detail ของสินค้าเนี่ยออกมาเพื่ออะไร จองพื้นที่บนเรือเก่งมากกับ คือเขาเรียกว่าอะไรคะ การขนส่งระหว่างประเทศคือค่าระวางใช่ไหมว่าฉันจะไปตู้อะไรจะไป LCL หรืออะไร คือเป็นการขนส่งนะไอตัว PL เนี่ยการขนส่งหนึ่งระหว่างประเทศ port ต้นทางไป port ปลายทาง กับอันที่สองคืออะไร คืออะไร PL ตัวนี้เกี่ยวกับก้อนนี้หนึ่งก้อน กับก้อนที่สอง จากหน้าโรงงานไปไหนลูก ไปท่าเรือต้นทางอีกสองก้อน การขนส่งคือขนส่งในประเทศและต่างประเทศเกี่ยวข้องกับ packing list เนาะเป็น detail ที่ต้องรู้ว่าจะใช้รถอะไร4ล้อ6ล้อหรือเทรลเลอร์จะจองตู้ไซส์อะไรคือใช้ packing list